ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อตอนนี้เราก็มางานนมัสการนะครับ พระธาตุพนมนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ 12 นะครับกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 ปีมะเสงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อันนี้ก็คือ พระธาตุพนม งานนี้ก็เป็น ขึ้น วันเพ็ญ 15 ค่ำนะครับ เดือน 3 ปีมะเสงนะครับ ปีมะเสง นี้ครับ นี่ก็จะเป็นหน่วยขาย
ว่าคนกราบโชคชะตามหาลาภ ให้คนกราบองค์พระธาตุเป็นวาสนา อยู่ถิ่นไหนไปใกล้ ตั้งจิตตั้งใจมา กราบบูชาพระธาตุพนมต้นกราบกราน ทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีควรอย่าง
ได้ นี่ทางทิศตะวันออก
ใจมุ่งหวังพระธาตุพนมทนสถาน ไหว้พระธาตุองค์ศักดิ์สิทธิ์จิตชื่นบาน สุขสำราญเมื่อกลับบ้านเบิกบานใจ พระธาตุอารักขาเทวดาตามคุ้มครอง มีแต่ความสุขทุกเมื่อทุกประการเถิด สำหรับท่านใดที่อยากจะขึ้นไปกราบ ไปสักการะ ไปทำอัญชลีวันทานิวาส ที่พระโบสถไปกราบ หลวงพ่อองค์แสนศาสดา พระประธานประจำพระโบสถก็ขึ้นไปได้ จากพระโบสถนะฮะ มีหลวงพ่อองค์แสนศาสดา พระประธานสมัย ช้างยังรุ่งเรืองอยู่
ชนะพลมวยผาลา
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าในสกลราช
อยู่ตำบลหนองมะไฟอำเภอเมืองสกลนครอีก100 บาท
ล้านช้าง
นางอุบลรัตน์นางสาวภัทรพร นายนพคุณนายกิติพันธ์ วงกลศิลป์100 บาทนางคุณเลิศแสงสิงห์พร้อมครอบครัวที่ให้แม่ชวีแสงสารแสงสิงห์ พ่อคุณล้วนแสงสิงห์100 บาทแม่บรรเทาหอมกลิ่นบ้านนาแกจอนำผม100 บาท คุณโยพรนภานางสาว ปิยดานายนฤพลสิริ สวัสดิ์200 บาทนาง สิริวัล อุติลา นะ ณรุชกุล นายนชาพัฒน์อุติลาพร้อมครอบครัวในโนล่า100 บาทนางจิรชัดโคตรโมพร้อมครัว100 บาทแม่ วิญญาณ อันเพ็งจากนครพนม60 บาทนางสวนบุญเพชรขอนแก่น100 บาทนางสมพงษ์อัครศรีวร100 บาทนางสาวเพ็ญศรีอัครศรีวร100 บาทพ่อสมสารแม่เครือวัน200 บาทนางวันมณีบ้านดงบางเบา คำม่วนสปลาว100 บาท ยายแกวนหอมกลิ่นเด็กหญิงชุติการขันคำจากเชียงรายอำเภอแม่สรวยอีก100 บาทนายสราวุธคงแก้วนางสาวปิยากรระหาจากอำเภอเมืองนครพนมอีก100 บาทพ่อใหญ่สุวิทย์บุญก้อนพระครอบครัว100 บาทคุณรุ่งรัตน์จากบ้านหนองหอยทุ่ง300 บาทแม่สุริกาอินทงชัยบ้านโพนคอ100 บาท คุณชาย สุพินอินโอ จากภาคลงเหนือ100 บาทนายปวินอินโอ พระปฏิเจงามพระครอบครัว100 บาทพันตำรวจโทท่าชัยวันจุลลักษณ์ พร้อมครอบครัว200 บาทนางหมอนจันเอกขัน100 บาทนางคำไพสุภสิริ100 บาทนายนัทธนาเข็มเพชร100 บาทนางระวีวัน100 บาทนางคุณ
สัมพุทโธ
พัฒนพันธ์ระวีวัน
นะโมสังเกตรา
คุณพัชรวัฒน์บุญเพิ่มจากลำปาง 100บาทนางพิทยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดา ชัย เด็กขัน 200 บาทคุณยง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
คงแก้วพร้อมครอบครัว 100 บาท นายจิตการบุญจันทร์นางเข็มแก้วผู้จัก200
มะยังภันเต
บาท
สัปปะริขารานิ
นายรัตนีไขชัยวัน
สะปริวราหา
พระคร100 บาทนายเกษม
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
คำบาทพระครอบครัว 20 บาทนางนรินทร์นาสังกบ
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
นาส้มกบ
ข้าแต่องค์พระธาตุพนม
นาส้มกบเหรอ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บ้านคำไทยขอนแก่น 100 บาท
ขอน้อมถวาย ซึ่งกองบุญ
คุณยงเกียรติสิริ
เพื่อเป็นพุทธบูชา
หวยทอง
ขอบูชาพระธาตุพนม
พร้อมครอบครัว 200บาทนางสาวแก้ว
ด้วยกองบุญนี้ เพื่อประโยชน์
กิริยา
และความสุข
บุญเกียรติ
แก่ข้าพเจ้า
พันตำรวจโทอภิชาติสุนี
และครอบครัว ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธ
นายวรรณวิทย์ประคำ 300 บาท
ุ
ครอบครัวนายบุญมีบริหาร
สาธุรับพรเนอะ อิชิตังปฏิตังตุมังเทพเมวะสมิจตุสพเพตุสังกปาจันโทปนราโสยะถามณิโชติโรโสยะถาสัพโยธัมมาวัฏันตุ
ภาคกลางใต้ 100 บาทคุณจันเพ็งคำฟอก คุณแม่อัมพรกิ่งบัวสิง คุณพ่อประหยัดกิ่งบัวสิงโอ้ กิ่งบัวสิง
อายุวันโน
จากมันจากทีวีขอนแก่น100 บาทนายธีรวัฒน์นาคยุทธจากบ้านนายอเรวนคร100 บาทนางคำเชิญนางคยุทธจากนายอนคร100 บาทนางสาววาสนานวลงามเป็นพึ่งเลย บ้านนายอนคร100 บาท คุณแม่เฮาเป็นพึ่งเลย อ้าวครอบครัวสายสมบัติเนาะ ครอบครัวสายสมบัติเสียงลงพระบรมนางธิดาวันสายสมบัติพระเกียรติไกรเสยยสัมปันโน นางธีรนุชนายสรวุฒิเด็กชายอนุวัฒน์ศรีสวัสดิ์นายชาลีนางพรพันธ์สายสมบัติเด็กหญิง หาฤ ชย ทัชยาเด็กหญิงชัชยาเด็กชายณัฐวัฒน์สายสมบัตินายทวิชชัยนางมยุรีสายสมบัตินายอัธวุฒินางศิริลักษณ์เด็กชายอัศ ดาสายสมบัตินายอัตกรนางรัตธิดาสายสมบัตินางวัฒนารัตนวรางนายวรัชกรนางพิมทิพย์เด็กชายธนวินรัตนวรางนายวรกรรัตนวรางนายวสุภากรนางกัญญาเด็กชายธนวัฒน์รัตนวรางนายวราวิทย์นางสุดารัตน์นายวรกิจนายวรพลสายสมบัติร่วมบริจาคปัจจัยบูชา
อิมานิ
เสียค่าหัวอีก 3,000 บาท
กับปริคานิ สะปริวรา
อนุโมทนานายประยูร วิ
อัมหากัง
ชรพล
ทีฆรตั
นางสุนิสาวิชรพล200 บาทแม่ชีวรวรรณเชี่ยวชาญแม่ชีหันษา ยอมสิริวัฒนาบำรุงราช10,000 บาท
เพื่อเป็นพุทธบูชา
พระวันรัตน์กันธนสิริเดช
ด้วย
นายเอกฤทธิ์กันธนสิริเดชนางสาว
และความ